สำนักการจราจรและขนส่ง หรือสจส.กทม.มีบทบาทสำคัญในฐานะหน่วยงานผู้ศึกษา วิเคราะห์ วางแผน ออกแบบ และพัฒนาระบบเทคโนโลยีเพื่อการจราจรและขนส่งของกรุงเทพมหานคร เพื่อสนับสนุนกรอบการประเมินผลราชการประจำปีพุทธศักราช 2569 ซึ่งเน้นการพัฒนานวัตกรรม ภายใต้องค์ประกอบที่ 2 ศักยภาพในการดำเนินการของหน่วยงาน ตัวชี้วัด 2.2 ความสำเร็จในการพัฒนานวัตกรรม สจส.กทม.จึงได้แต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนานวัตกรรม เพื่อขับเคลื่อนและสร้างสรรค์นวัตกรรม ที่จะนำไปสู่การปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ปี 2569 ส่วนราชการในสังกัดสจส.ได้นำเสนอนวัตกรรม 3 โครงการ ประกอบด้วย โครงการที่คิดค้นขึ้นใหม่ 2 โครงการ และโครงการต่อยอด 1 โครงการ ได้แก่ 1. ระบบบริหารจัดการความปลอดภัยทางถนนเชิงลึก 2. ระบบสัญญาณไฟทางข้ามแบบ Adaptive Crosswalk และ 3. โครงการจักรยานสาธารณะกรุงเทพมหานคร หรือ Bike Sharing จากการประชุมคณะกรรมการเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 ผลการคัดเลือกปรากฏว่า โครงการ Bike Sharing ได้รับคะแนนสูงสุด 11 เสียง จากผู้เข้าร่วมประชุม 21 ท่าน โครงการจักรยานสาธารณะกรุงเทพมหานคร เป็นนวัตกรรมที่ส่งเสริมการเดินทางด้วยจักรยาน ในฐานะทางเลือกที่ยั่งยืน โดยเฉพาะการเดินทางระยะสั้น เชื่อมต่อระบบขนส่งสาธารณะหลัก หรือ First Last Mile ที่ผ่านมาประชาชนสะท้อนปัญหาว่า จุดยืมคืนจักรยานยังไม่ครอบคลุม และช่องทางชำระเงินยังจำกัด สจส.จึงพัฒนาแนวทางต่อยอดระบบ เพื่อให้บริการสะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น นวัตกรรมที่ต่อยอดคือ การยกระดับการบริหารจัดการทั้งระบบ ขยายจุดจอดจักรยานให้ครอบคลุม ปรับปรุงช่องทางชำระเงิน และพัฒนาระบบติดตามตำแหน่งแบบ Real Time Real Time Tracking เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้บริการ โครงการนี้มีวัตถุประสงค์หลัก 3 ประการ คือ 1. พัฒนาระบบบริการที่ยึดผู้ใช้เป็นศูนย์กลาง User Centric โดยปรับปรุงแอปพลิเคชันให้ใช้งานง่าย เพิ่มช่องทางชำระเงิน และขยายจุดจอดจักรยานให้ครอบคลุมพื้นที่สำคัญ 2. ส่งเสริมการเดินทางที่สะดวกและประหยัดเวลา โดยผลักดันให้จักรยานเป็นระบบขนส่งสาธารณะระดับรอง Feeder System เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าและระบบขนส่งหลักของเมือง 3. สนับสนุนนโยบาย เดินทางดี สิ่งแวดล้อมดี ลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล ลดการใช้น้ำมัน และลดมลพิษทางอากาศและเสียง เพื่อเมืองที่น่าอยู่ยิ่งขึ้น สจส.ดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานภายในกรุงเทพมหานคร เช่น สำนักงานประชาสัมพันธ์ และสำนักงานเขต รวมถึงภาคเอกชน เช่น บริษัท Leo Auto Machines จำกัด Thai Personal Mobility จำกัด Anywheel จำกัด และ Q Advertising จำกัด มีกลุ่มเป้าหมายของโครงการ ได้แก่ ประชาชนทั่วไป นักท่องเที่ยว และผู้พักอาศัยในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ขณะที่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ได้แก่ มอเตอร์ไซค์รับจ้าง รถสาธารณะระยะสั้น และคนเดินเท้า ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ได้แก่ การเดินทางที่สะดวกและรวดเร็วขึ้น ลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล ลดคาร์บอนและมลพิษทางอากาศ และสร้างข้อมูลเชิงลึกเพื่อพัฒนาบริการต่อไป โครงการมีแผนดำเนินงาน 4 ขั้นตอนหลัก คือ 1. สำรวจและกำหนดจุดจอด 2. คัดเลือกผู้รับสิทธิ์และดำเนินการตามสัญญา 3. ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ และ 4. สำรวจความพึงพอใจและประเมินผล นวัตกรรมจักรยานสาธารณะกรุงเทพมหานคร Bike Sharing คืออีกก้าวสำคัญของการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะที่ยั่งยืน เพื่อให้การเดินทางในกรุงเทพดีขึ้นได้ทุกวัน สจส.กทม มุ่งมั่นที่จะวางแผนและพัฒนาระบบเทคโนโลยีเพื่อการจราจรและขนส่งอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การเดินทางในกรุงเทพมีความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในอนาคตอย่างแท้จริง